สวัสดีทุกท่านครับผมพบกันวันนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกห้า ครับ ตรงกับวันหยุดพอดีพอดีครับมีโอกาสพาทุกท่านครับมาเยี่ยมชมสวนแห่งนี้ครับพื้นที่ บ้านยางกุดตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพาทุกท่านมาดูการปลูก ต้นลำไยครับการปลูกลำไยนั่นเอง วางแผนไว้ว่าจะลงลำไย เป็น พืช หลักๆนะครับของพื้นที่แห่งนี้ นะครับปลูกไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้วางแผนว่าว่าไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะปลูกได้สักกี่ต้นปลูกไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็ อาจจะ ได้ประโยชน์จากต้นลำไย ในอนาคตก็เป็นได้นะครับลองผิดลองถูกไปครับ นะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมอ่าปลูกแล้วตรงนี้ นะครับอีพอครับ วิธีการปลูกก็ปลูกแบบนี้ครับแบบบ้านๆเมื่อกี้เอาปูนขาวห้อยเนาะพอ
อืมอืมสองไอ้โฟด้าน
เนี่ยครับปูนขาว
โฟด้าน
เพื่อ
โอ้ย
ปรับสภาพดินนั่นแหละนะครับ ป้องกันเชื้อรา นะครับเบื้องต้นเอาปูนขาวหว่านก่อนเอาโรยก่อนนะครับขุดหลุมไม่ลึกครับประมาณนี้ ไม่ก็ไม่ถือว่าเป็นหลุมเนาะเป็นแอ่ง อ่าเป็นแอ่ง
เขาใส่ปุ๋ยได้
พอใส่ปุ๋ยได้ครับแล้วก็ฟูราด้าน ป้องกันปลวกครับเบื้องต้น นี่ฮะ หยอดหน่อยนึงแล้วก็ปุ๋ยเคมี ลองก้นนิดนึงนะครับ อ่าลองดูครับ อาศัยหลักวิชาการบ้างหรือว่าลองผิดลองถูกแล้วก็ที่สำคัญคือประสบการณ์ผู้ปลูกนะครับ นี่ครับที่พอแล้วก็เคยปลูกแบบนี้ แต่ก่อนอยู่อำเภอสวีชุมพรครับปลูกยางพาราปลูกทุเรียน ประสบการณ์ของชีวิตก็ มากมายทีเดียวครับนี่ปลูกแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เมื่อกี้ขุด ให้มันเป็นแอ่งอพอจะใส่ปุ๋ยได้แล้วก็นี่ครับแกะถุงสีดำออกแล้วก็ปลูกเลยอย่างนี้เหลือไว้ นะครับไม่มิดนะครับดูครับเหลือไว้ประมาณนี้ สิบเซนติเมตรแล้วก็เอาดินข้างๆครับหน้าดินข้างๆขึ้นมากรบ แม่นบ่พอ แม่นนี่ประมาณนี้ครับ
เนี่ยกบมันก็พอดี
กบมันก็พอดีเป๊ะเลยครับ พื้นที่ตรงนี้บอกตรงๆว่าเป็นพื้นที่ ดินเดิมเลยครับดินเดิมๆเลยบางจุดบางแห่งก็จะเป็น อีสานเพิ่นดินโพ่นนะครับบางแห่งคือจะเป็นดินแบบนี้ นะครับก็ถือว่าโอเคครับสวยอยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้ นี่ครับเหล่านี้ในการปรับสภาพป้องกันเชื้อรา เราก็ไม่รู้ว่าต้นพันธุ์ที่เราซื้อมานะครับ ผู้ขายเขาฆ่าเชื้อราให้เราหรือยังนะครับ กำจัดเชื้อราให้เราหรือยังแล้วก็ใส่ปูนขาวเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อราไว้ก่อนแล้วก็ปรับสภาพดิน นะครับ ครับจับตาดูเรื่อยๆครับวันนี้ยี่สิบเจ็ดสิงหา ปีต่อไปหรือว่า เวลาต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างแปลงนี้ครับเป็น ลำไยพันธุ์อีดอครับนี่ ถ้าขายตามท้องตลาด ต้นขนาดนี้ก็ประมาณต้นละร้อยบาทอ่าเลขกลมๆต้นละร้อยถ้า ซื้อเยอะก็อาจจะไม่ถึงร้อยก็ได้นะครับนี่ครับ ให้พอเราปลูกเนี่ย ผ่านมาแล้วก็ประมาณ ห้าแถว นะครับโอ้แดดออกมาเลย ห้าแถวครับ แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็แถวที่แนวนี้แถวที่ห้านะครับแถวนี้ นะครับแถวละสิบเก้าต้น อ่าปลูกมาตั้งแต่ สองสามวันที่ผ่านมาแล้วนะครับนี่ครับ ที่ปลูกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับบางจุดก็จะเป็นดินโพนครับ อ่าดินเหนียวเหนียว นะดินเหนียวเหนียว ครับดินโพนอีสานเฮาเอิ้นดินโพน นะครับใช้ประมาณนี้เลย นี่ครับโอ้โห ตรงเป๊ะเลยครับ ระยะห่างระหว่างแถวหกเมตรสามสิบแล้วก็ระยะห่างระหว่างต้นหกเมตรสามสิบเหมือนกันครับมณฑลเลย นะครับต้นนี้เป็นต้นนี้หกเมตรสามสิบ แล้วก็แถวนี้ไปแถวนั้นหกเมตรสามสิบ นะครับคิดว่ามันพอดีนะครับ นะครับผมนี่คือระยะของการปลูก นะปลูกเสร็จเนี่ยครับแบบนี้เลยเอาเสา เอาเสามาค้ำมาปักไว้เนาะพอ
กัดโยก
อ่ากันโยกกันลมพัด
เวลาลมตีมัน
ลมตีประคับประคองต้นนี้ก่อนนะครับให้เขาติดก่อน
วันนั้น
นี่เพิ่นเอาตอกผมเลยครับนี่มันเป็นเสือเลย ตอกไม้ไผ่ เสาไม้ไผ่พอ นะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับการปลูกลำไยแบบบ้านๆเลยครับแบบง่ายๆ นะครับ เอาแถวนี้ได้จากต้นละ หนึ่งสองสามสี่นี่ต้นที่ห้าครับ ต้นที่ห้า ซึ่งมีทั้งหมดสิบเก้าต้นครับแต่ละแถว วางแผนว่าอย่างนั้นแล้วก็พื้นที่ที่เหลือ ก็จะปลูกไม้ผล หลากหลายชนิดนะครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเกษตรเราเกษตรอยากปลูกอะไรก็ปลูก นะครับไม่ได้ฟิกว่าต้อง อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ เอารวมๆไว้ก่อนพื้นที่ตรงนี้ใกล้เมืองครับ ห่างจากเมืองศรีสะเกษก็ประมาณสิบ สิบกว่ากิโลสิบเอ็ดกิโลสิบสองกิโลประมาณนั้นนะครับ
ติดเลย
นะพื้นที่บ้านยางกุดตำบลหมากเขียบ อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ นะได้แล้วเตรียมดินแล้ว วันนี้ขุดครับเป็นแอ่ง โอ้ดินกำลังดีเลย บ่ใครแห้งเนาะพอ
กำลังดี
กำลังดีเพราะว่าฝนมันลงคืนน้ำ นี่ฮะ ไม่ถือว่าแห้งมากครับ ขุดลึกๆไว้ก่อนให้ดินมัน มีออกซิเจนเข้าข้างล่าง เปิดลึกๆไว้ อย่าให้ดินมันแข็งนั่นแหละครับให้มันร่วนไว้ข้างล่าง แล้วแต่จุดด้วยนะครับเนี่ยต้นนี้พระสิคุดเลิกแน่ อ้าว เคมีปุ๋ยเคมีครับสูตรยังก็ได้ครับ เสมอแห้งดีนะพอ สิบห้าสิบห้า แล้วก็ เขาเรียกบ้านเฮาเอิญฟูลด้านนั่นแหละครับ ปูนขาว
เป็นขาว
แค่นั้นแหละครับมาแล้วก็ ผสมให้เข้ากัน เป็นการป้องกันไว้ก่อนครับเพราะว่าเราก็ อ่ามีแต่ลงทุนครับ ให้เขาติดครับลุ้นให้เขาติดก่อนให้ลุ้นให้มียอดแล้วก็เจริญเติบโต ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นเบื้องต้นนะครับในขั้นที่หนึ่ง
เด็ดแรกคือบ่ให้ เฮาไปตั้งบ่ต้องให้มันถือปุ๋ยนะเอาเอาดินดินหนาดินไปกลบไว้ก่อน
อืม อืมนี่คือเทคนิคอีกแบบหนึ่ง
เออ
คือเฮาใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีอิหยังแล้วเนาะ
แม่น เอาเอาดิน
เฮา ผสมแล้ววันนี้เอาดินเปล่าเอาดินเปล่ากลบอีกเทื่อนึง
ดินเปล่านี่ปิดเลย เออแล้วยก
เพื่อไม่ให้รากของต้นไม้นี่สัมผัส
เออ
นะเบื้องต้น
ให้เขาไปหากินเอง
พอเขาติดปั๊บ
เขาไปหากินเอง
เขาก็จะไปหากินเองอยู่ข้างล่างแหละทีนี้
เออ
อืม
จบแบบนั้น
ไม่ได้สัมผัสโดยตรงนะครับ
ไม่ถ้าต้นตรงมันอาจจะตายมีสิทธิ์ตายได้
อืมมีสิทธิ์ใต้ได้
เพราะมันถือไอ้นั่นเด้ปุ๋ย
นี่นี่ครับ มันไม่โดนปุ๋ยหรือว่าไม่โดน
อืม
อะไรข้างล่างแล้วนะครับที่เรากลบไว้เมื่อเมื่อกี้เนี่ย
อืม
อืมเป็นเทคนิคแบบนี้
อืม
ครับ
บ่ให้โดน
ไม่โดนเอาดินดีมาลองไว้ก่อนแค่นั้นแหละครับพอรากเขาออกปั๊บรู้ว่าเขาเจริญเติบโตเขาก็จะไปหากินเองข้างล่าง
มาถ้าติด ไปเจอของเขาเอง
ไปเจอของเขาเองทีนี้มันก็พออยู่ได้โอเคครับนี่เป็นเทคนิค บ้านๆที่ประสบการณ์ของอีพอแหละครับพอเรา ปลูกมาหลายอย่างแล้วครับ นะ นี่ครับก็หยิบบรรยากาศการ ลงต้นลำไย นะแห่งใหม่ นะครับตั้งใจว่าจะปลูกไปเรื่อยๆนะครับพื้นที่ตรงนี้ นะครับนี่ครับกลบแล้ว เนี่ยกลบแล้วเรียบร้อย ครับ ต่อไปเฮาช่วงนี้เฮากับระบบน้ำเฮากับบ่ท่านบ่ท่านว่างครับบ่ท่านย่างบ่ท่านว่างระบบ
ยังอยู่ยังอยู่ เออหลังจากพุ่นแล้วมันป้ายฝนพุ่นแล้ว
เพราะว่า อืมปลายปลายฝนเราก็จะลงระบบน้ำแล้วนะครับตอนนี้อาศัยน้ำฝน ก็ช่วงนี้ก็ฝนลงพอดีนะครับพอดีพอดีเหมาะแก่การปลูกต้นไม้นะครับในหลายๆพื้นที่ นะครับก็อาศัยช่วงนี้แหละนะครับในการลงต้นไม้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งต้นครับ
แล้วก็กดไว้
อ่าอ่ากดให้มันแน่นนิดนึง อ่ากดรอบๆลำต้นที่เราปลูกใหม่เมื่อกี้แหละครับกดให้ดินมัน ลงไปอีกนิดนึงเพื่อประคับประคอง
แทงใหม่
แล้วก็แทงใหม่นะแทงใหม่ กันโยก
กันอยู่
นะครับ ก็หลายๆพื้นที่ก็เทคนิคแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ แต่จุดประสงค์เดียวกันก็คือเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะ ก็หลากหลายเทคนิคครับ นี่ฮะ โอเค ครับผมท่านใดมีเทคนิคดีๆก็ อย่าลืมคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ บางท่านอาจจะใช้วิธีแบบนั้นบางท่านก็อาจจะใช้วิธีแบบนี้หลากหลาย กลยุทธ์หลากหลายวิธีในการปลูกต้นไม้นะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็หยิบบรรยากาศการปลูกต้นลำไยพันธุ์อีดอครับแปลงใหม่แห่งนี้ครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับเป้าหมายก็ประมาณร้อย ให้ได้หนึ่งร้อยต้นก่อน ระวังถีกสีย่างกับ คือจุดประสงค์ของการเจาะบาดาลด้วยมือตรงนี้ครับผมเคยลงรีวิวไปแล้วนะครับ ตรงนี้ประมาณ ไม่ถึงสิบเมตรนะครับ นี่ยังอยู่ยังใช้งานได้ปกติ บางคนว่าเจาะง่ายเจาะบาดาลมือให้เบิ่งอีกแน่เดี๋ยวผมมีโอกาสก็จะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปเจาะอีกจุดหนึ่งก็คือ ไปนู่นนะครับจุดที่สาม วางแผนไว้ว่าจะเจาะบาดาลด้วยมืออีกจุดหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวติดตาม รับชมเรื่อยๆนะครับมีโอกาสผมก็จะไปเจาะอีกฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเพราะ มองหันคือบ่อที่สามแม่นบ่ บ่อที่สามเพื่อว่า ว่าอยากให้มันใกล้กับแป้งแป้งลำไยครับจะเอาน้ำไป มาใช้นะครับในสวนลำไย นะครับจุดนี้คือจุดที่สอง แล้วก็จุดนู้นจุดแรกครับที่เห็นมองไปไกลนะครับ จะเห็น เห็นอยู่นะครับบ่อเดิมบ่อแรกนะครับตรงนู้นเลย สายยางวางอยู่นะครับนั่นคือบ่อที่หนึ่งการเจาะบาดาลด้วยมือตามที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติอันนั้นดูแลสวนบวบ แล้วก็ใช้ในครัวเรือนบ่อนั้นบ่อนี้ ใช้ในการปลูกบวบเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วในช่วงฤดูเมษาพฤษภาที่ผ่านมานะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะดูแล สวนยาสวนลำไยต่อครับบ่อนี้นะครับรับช่วงต่อ นะครับมีโอกาสจะรีวิวให้ดูนะครับขออภัยทุกท่านที่กำลังติดตามดูการเจาะบาดาลด้วยมือ นะครับก็สอบถามกันกันมาตั้งแต่เบอร์ช่างด้วยช่างไม่รับงานเลยเพราะว่า ไม่มีเวลาที่จะออกเดินทางด้วยแล้วก็ด้วยการเขาเรียกว่าไม่สะดวกในการเดินทางไกลนะครับ ช่างวินนะไม่สะดวกในการเดินทางเลย นะครับแต่หากินในพื้นที่ได้อยู่นะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ อย่าลืมติดตาม แล้วก็เฝ้ามองแปลงนี้นะครับมีอะไรดีๆแนะนำเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ